เอาละครับเดี๋ยวเราไปลองรถกันดูนะครับหลังจากที่เซตอัพกระบุกชั้นล่างแล้วไปเลยดีกว่าพี่<ป><ป>โอ้ข้งางหน้ารถเยอะด้วยครับแต่ถ้าเกิดมันจังหวะจ็้องไฟมันก็ต้องไปนะครับ เข้าโค้งเรานิ่งขึ้นเข้าง่ายขึ้นนะครับเมื่อกี้เข้าแรงนะพี่แรงครับแรงแรงนะครับซึ่งผมจะไม่กล้าแรงครั้งนี้ครับคงนอกเมื่อกี้ที่โจทยากมากถ้าเข้าเข้าไปแรงๆส่วนใหญ่ก็เบริเออร์มันจะเข้ายากตรงที่ว่าหนึ่งโค้งนอกเนี่ยแล้วโค้งอบานมันไม่รับครับมันก็จะทําให้การควบคุมหัวไหล่หรือวงเลี้ยวเนี่ยควบคุมไม่ยากเวลาที่เราหักเลี้ยวแรงๆหรือว่ากระทันหันเนี่ยฝีงก้มมุมจะเปิดหมด พอมุมเปิดเปิดมันไม่คมทําให้หน้าเวลาเลี้ยวเราวงล้อมันบานออกจึงทําให้ควบคุมการการเข้าโค้งได้ยากการทรงตัวทั้งหน้าหลังใน่เวลาที่เลี้ยวโค้งเนี่ยน้ำหนักจะถ่ายเทจากซ้ายมาขวาหรือจากขวามาซ้ายก็แล้วแต่นะครับแล้วก็บวกกับกําลังส่งที่เข้าไปด้วยจึงทําให้หน้าหลังเนี่ยมันไม่จะเถียรนกันเสร็จภดียากเดี๋ยวผมพาเข้าหน้าโค้งหน้าอีกโค้งหนึ่งโค้งนี้อันตรายมากโค้งนี้เป็นโค้งไม่รับเลยนะไม่รับเป็นโค้งที่เทออกเดี๋ยวผมจะเข้าไหน เราแค่ยกคันเร่งช่วงนี้นึงแล้วไปต่อได้เลยนี่ครับเพิ่มวงเข้าไปเอาอยู่แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ยินฟังเสียงในคลิปที่อาจจะสังเกตได้เสียงเครื่องผมไม่มีผตกเลยนะแต่คันเร่งตลอดแปลว่าผมไม่ได้ละไม่ได้ล้าเท้าจากคันเร่งเลยไม่เคยไม่เคยมีมาก่อนจยายังใหเจับคุณอะไรนะรู้สึกว่ารถอย่างมัน มันมีความหนึบของมันเองเมื่อก่อนเราต้องเพ่งอยู่กับการขับรถทำให้เราขับรถไกลๆเลอเหนื่อยหลังจากเอฟเฟกต,ต์ต้่งล่างไปทุกอย่างมันดีนะการขับผ่อคลายมากยิง่งครับมันดูแล้วมัน,มนปลอดภัยมากยิง่งขึ้นขับสนุกมากใช้ตลอดใช้ตลอดทำให้อยากใช้รถันีมากใช่ใช่